อีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่คลายล็อกดาวน์เปิดให้เข้าพักกันแล้วก็คือจันทบุรีค่ะ หนึ่ง มิถุนายนนี้ ที่นี่มีโฮมสเตย์นะคะ มีบุฟเฟ่อาหารทะเลแบบบรรยากาศชิลๆเยอะแยะมากกิจกรรมทางน้ำก็เยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมายพาไปอัปเดตบรรยากาศที่ระเบียงลมโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรีค่ะ มาอยู่ในสายกับคุณโอ๊ตนะคะ ผู้ที่ดูแลโฮมสเตย์แห่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปคุยสดๆเลยนะคะ คุณโอ๊ตสวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้ข่าวมาว่า หนึ่ง มิถุนายนนี้จะกลับมาเปิด นี่คือเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือยังคะ
ถ้าเป็นประกาศจากทางจังหวัดก็คือเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยครับ ก็คือทั้งจังหวัดจันทบุรีเลยฮะ
ค่ะ คือที่พักทั้งจันทบุรีจะเปิดพร้อมกัน หนึ่ง มิถุนายนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือที่ที่ระเบียงลมเนี่ยค่ะ เป็นที่พักที่โอ้โหกิจกรรมเยอะมากแน่นมาก หมายถามอย่างนี้ค่ะคุณโอ๊ต คือกิจกรรมทุกอย่าง ทั้งแบบว่าแพเปียกทั้งซีฟู้ดอะไรแบบนี้คือกลับมาเปิดแบบจัดเต็มแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ
ผมขอเรียนแจ้งคุณมาอย่างนี้นะฮะ ในส่วนของ
ค่ะ
ที่เป็นซีฟู้ดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมคือสามมื้อเหมือนเดิม แต่ในส่วนของกิจกรรมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นล่องแพอย่างเงี้ยฮะ ก็มีเหมือนเดิมครับ แต่ว่าจะต้องขอความร่วมมือกับลูกค้าเนี่ย เว้นระยะห่างนิดนึงครับ เวลานั่งแพหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็สองก็คือต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนะฮะ เพื่อเป็นการป้องกันในเบื้องต้นก่อนนะครับ
อืม
ในส่วนของพนักงานเสิร์ฟหรือว่าพนักงานทำความสะอาดเนี่ย ก็จะมีให้ทุกคนเนี่ยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย สองก็คือต้องใส่เฟสชิลด์
อืม
สามก็คือต้องสวมถุงมือด้วยครับ
ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นมาตรการการดูแลของทางที่พักเนอะที่จะทำให้ลูกค้าอุ่นใจ ชมฝูงเหยี่ยวแดงนี่ยังยังมีไหมคะหน้านี้
ฝูงเหยี่ยวแดงยังมีครับ ถ้าวันธรรมดาจะยิ่งเยอะมาก
ยังมีใช่ไหมคะ โอเคค่ะ คุณโอ๊ตคะฝากช่องทางการติดต่อหรือว่าถ้าใครอยากจองแฟนเพจเราอยากจองนี่ติดต่อไปทางไหนได้บ้างคะ
อ่าถ้าเป็น Facebook นะฮะ ถ้าเป็น Facebook ก็จะมีเพจของชื่อระเบียงลมโฮมสเตย์จันทบุรีเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ
ค่ะ
จะเป็นเบอร์ของคุณส้มโอนะครับ ศูนย์เก้าสอง ครับ หกหกห้า
ค่ะศูนย์เก้าสอง หกหกห้า
แปดเก้าแปดแปด ครับ
โอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณโอ๊ตที่แวะมาอัปเดตกับไมค์แล้วก็ชิลไปไหนนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ก็ที่พักส่วนมากเลยนะคะ ในจันทบุรีก็จะกลับมาเปิดกัน หนึ่ง มิถุนายนนี้สำหรับระเบียงลมโฮมสเตย์เนี่ยค่ะ กิจกรรมทุกอย่างคุณโอ๊ตบอกว่ายังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่แน่นอนว่าเรื่องของความปลอดภัยนะ ต้องมาก่อนสำหรับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ก็เรื่องของการเว้นระยะห่างทางกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็คือต้องมีแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วสำหรับที่พักไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาอัปเดตกับเราแบบนี้นะคะ ส่งข้อมูลทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่อีเมลนี้นะคะ เดี๋ยวไมค์ขึ้นไว้ให้ partner at chill pai nai dot com หรือจะทักแชทเข้ามาในแฟนเพจของเราก็ได้ชิลไปไหนนะคะ มายรอคุยกับทุกที่พักเลยค่ะ